แล้วก็เข้าเพลงเลยครับนะครับ
ค่ะแล้วจะให้ แม่ เอ้ย คนดูยืน พี่เขา เชียร์คนดูให้ยืนค่ะเชียร์คนดูให้ยืนขึ้นให้คนดูยืน
อัฒจันทร์เราแน่นหนามากกระโดดได้เลย
เชียร์ อ่าอันนี้จะเชียร์ครูร้องเต้นอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ยแล้วอะไรต่อเนี่ยแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยจะถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับจบแล้วเป็นถ่ายรูป
นะ เค้ก ช่วงนี้อาจจะเดี๋ยวเอาเค้กออกไปก่อน เอาเค้กออกไปตากก่อนเนี่ย ค่ะแล้วก็จะถ่ายรูป
ขอบคุณทุกท่านครับนี่ถ่ายรูปจะถ่ายยังไงครับเป็นผู้ใหญ่กับนักแสดงบนเวทีทั้งหมดหนึ่งครั้งแล้วก็ผู้ใหญ่หันกลับมาถ่ายกับคนดู
ใช่ นะหรือว่าจะอยู่บนเวทีแล้วใครอยากจะเข้าไปถ่ายกับครูเป็นกรุ๊ปๆก็ตามอัธยาศัย
เดี๋ยว เอาเอาเป็นก้อนก่อนไหมฮะ เอาเป็นก้อนก่อน
อันนี้เดี๋ยว ให้ให้ให้คุณแฟนจัดการ
เดี๋ยวขอเป็นก้อนก่อนนะเป็นก้อนครูใหญ่กับนักแสดง
อันนี้เพียงแต่ว่าเฟียสเฟียสก็บอกว่าเดี๋ยวพอจบไปก็ให้ออกไปกินเค้กข้างหน้าเพราะเขาจะตัดแบ่งไว้ให้แล้วอาหารว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับหมดจากคิวนี้จะเป็นถ่ายรูปหมู่ครูใหญ่กับนักแสดงบนเวที ก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็เชิญครูใหญ่